สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ เช่นเคยครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพี่น้อง พา เอฟ ซี มาชม นี่ครับ <laughs> เจอเอ่อ ตัวแรงครับตัวแรงนะครับนะ เอ่อใครที่ทำเอ่อธุรกิจนี้หรืออาชีพนี้ครับ ก็จะต้อง รู้นะครับว่า นี่คือรถอะไรนะครับนะ นี่คือรถอะไรแล้วเขามา เขามาทำอะไรเรานะครับ <laughs> ใครที่ประกอบอาชีพนี้ครับต้อง ต้องรู้อ่ะเอา เอฟ ซี เอา ต้องรู้ นะครับ เอ่อต้องเจอกันทุกทุกเจ้าครับต้องเจอกันทุกเจ้านะครับ เอ่อ คนรักมีคนเกลียดมีเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เอ่อเขาจะว่ายังไงบ้างเนาะพี่น้อง เนาะ มาลุ้นกันดีกว่า <laughs> ช่วงนี้ก็ ตามตูดนะครับตามตูดพี่ใหญ่ไปก่อนครับเขาบอกว่า เอ่อวิ่งวิ่งตามตำรวจหมาหมาไม่กัดครับ ไป ตาม ตามตูดกันติดๆไปเลยเอ่อภาพอาจจะเบลอหน่อยนะ เอฟ ซี นะก็ ต้องเอ่อขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเอ่อใช้มือถือครับไม่ได้ เอ่อใช้ ขาตั้งกล้องนะครับ นี่ครับ ตามกันติดๆเลยครับงานนี้รับรองครับมันแน่นอนครับ นี่ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเขาจะไปไหนกันนะครับ เขาจะไปไหนนะครับนะ เนี่ย เขามาจากไหนกันผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเออเป็นสภ.ไหนครับเพราะว่า เราไม่ได้ คือ คือผมไม่ได้เห็นสติกเกอร์ครับ เอฟ ซี เพราะว่าปกติเออสภ.ไหนสภ.ไหนมันจะมี ป้ายเขียนบอกเนาะแต่ว่า คันนี้ยังไม่ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอเลย อ่ะ นี่ เอาตามไปก่อนครับแต่ถ้าไม่ได้เข้าไปในบ่อเราก็แล้วไปครับแต่ถ้าเข้าไปในบ่อเราก็ น่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษกันแน่นอนครับ นะ เนี่ยผมก็ตามติดๆครับไม่มีอะไรมากมายครับ ตามติดชีวิตสภ.ครับผม อ่ะ เออ ว้าหลุม หลุมจะนับนะ มา สังเกตด้านข้างครับไม่มีป้ายนะครับมีแค่ป้ายเอ่อโพลิสนะครับผม เออ อีกไม่ไกลครับบ่อเราอีกไม่ไกลครับเดี๋ยวขึ้นลาดยางแล้ว นะครับ ทีมงานไหนเนี่ย คำแรกที่เขาจะถามเรานะครับทีมงานไหนเนี่ย ดูแลผมหรือยัง นะครับนะถ้าเข้าไปบอกเรานะครับนะเป็นคำถามที่เอ่อทุกคนเคยฟังแล้วก็คุ้นหูมากครับทีมงานนะทีมงานไหนนอกครับดูแลผมหรือยัง เอาแล้วคุณเป็นใครครับไม่มีเอ่อคนดูแลหรือหรือยังไงครับ เออไม่มีลูกไม่มีเต้าดูแลหรือยังไงผมถึงต้องดูแลครับ เอ่ออ่ะคลิปนี้ก็ขำๆนะครับเฮฮา เฮฮากันไปครับมา มา มา อ๋อลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับอ่ะ อ่ะอ่า อ่าเดี๋ยวผมจะลงไปเคลียร์ครับด้านล่างครับ อ่ะพี่น้องโอ้ เกือบแล้วครับ เกือบมีเรื่องกันนะครับ โอ้
ตำรวจไป
เออตำรวจไปแล้ว พอดีเขามาถามทางครับมาถามทางหลงทางครับว่า เอ่อที่แรกว่าจะมาจ้างรถแมคโครไปถมดินครับ <laughs> หลงทางหลงทีมงานครับผม ก็เลยเออมาโดนทีมงานป่าเหลาซะแล้ว ที่จริงนี่ ดูทางเข้าบ่อเราครับ ค่อนข้างที่จะ โหดพอสมควรนะครับผม โหดจัดประหลัดบอกนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับเราก็เออไม่ได้ก้าวไก่ ท่านนะครับ อ่า มายังไงเป็นยังไงมันยังไงครับ ปูดำครับปูดำนี่กลัวหำหดตดไหมเลยครับนี่เห็นตำรวจนี่วิ่งกันฝุ่นกรุ๊บเลยกลัวครับ ปูดำ โอ้ ไม่ต้องกลัวครับ เอฟ ซี เรามีอะไรคุยกันได้ครับมีอะไรก็ พูดจากันดีๆเนาะครับเนาะเขาก็เอ่อ ประกอบอาชีพเขาเราก็ประกอบอาชีพเราครับก็เจรจากันครับง่ายที่สุดครับมีอะไรก็เจรจากันนะครับนะ อ่ะก็ เพราะว่าเออ เขาก็มีวิธีของเขานะครับเราก็มีวิธีของเรานั่นแหละนะ เอฟ ซี ทางที่ดีก็อย่าครับอย่าเอ่อมีเรื่องมีปัญหากับพวกตำรวจนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานลำบากครับ ทำงานลำบากมากนะครับนะเอา ต้อง เราก็ต้องดูว่า เอ่อถ้าเราพอให้เราก็ต้องให้ครับไม่ใช่ว่าเราจะ เกรงเอาอย่างเดียวครับไม่ได้ครับทุกวันนี้ ต่างคนต่าง ดูแลกันไปง่ายที่สุดครับ นะครับนะก็ อันนี้ผมก็ เอ่อพูดให้ เอฟ ซี ฟังเนาะนะครับนะผิดถูกก็ขออภัยด้วยครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับนะก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเราสู่กันฟังอ่ะ เอฟ ซี อ่ะ เราสู่กันฟังเนาะ นะครับนะว่าเออใครเจออะไรบ้างเนาะ เพราะว่าแต่ละทีมงานอาจจะเจอไม่เหมือนกันครับเพราะว่าแถวบ้านผมแถวนี้เป็นที่โฉนดหมดครับที่โฉนดหมดนะครับนะทำอะไรก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะ ไม่มีผิดไม่มีเบียดเบียนเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ก็โอเคครับ คลิปนี้รอติดตามกันคลิปหน้านะครับว่าเป็นยังไงมันยังไงครับ คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับมา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ